คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ รถ สีบรอนซ์เงินเดี๋ยวนี้ผมว่าผมดูแล้วมันสวยกว่าเดิมนะ เพราะว่ามี panoramic sunroof ด้วยนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นเกียร์หก speed Shiftronic ด้วย
ใครที่ดูคลิปแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กดเถอะนะจะถึงหมื่น sub แล้ว ขอร้องอ่ะ กดเลยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันไป
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะทุกคนแล้ววันนี้มาอีกแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกใน อี พี ที่แล้วที่ผมจะมารีวิว Mini Cooper อีกคันหนึ่งเป็นคันที่สี่ของผมและนะที่เกิดถ้าที่รีวิวมาเนี่ยตัวนี้เป็นคันที่สี่แล้วนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะทุกคนเป็น Mini Cooper หนึ่งจุดหก นะครับตัวนี้ไม่ใช่ S S ไม่ S ต่างกันอย่างไรนะทุกคน S มันแรงกว่านะครับตัวนี้ไม่ S ไม่มีเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทุก detail และรายละเอียดของเจ้า Mini Cooper หนึ่งจุดหก คันนี้นะครับว่าจะมีอะไรบ้างแล้วน่าใช้หรือเปล่าไม่ S แล้วน่าใช้ไหมข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรนะครับเรามาดูกันนะตัวนี้เนี่ยเป็นไฟตัดไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็ ด้านล่างอ่ะของของของไฟนะทุกคนรอบๆอ่ะมันจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลย ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะทุกคน ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้ก็เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมทั้งชิ้นเลยนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของ Mini Cooper นะครับนี่โลโก้แบบนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Mini Cooper เลยแล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่ากระจังหน้ามันเป็นโครเมียมเนี่ยเพิ่มความหรูหราให้กับรถนะเพราะว่าเขาเป็นรถอังกฤษใช่ไหมทุกคน ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับแต่ว่าสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเขาเจ้าของเก่าเขาทำมาเพิ่มนะครับไม่ได้ไม่ได้มาจากตัวรถนะนี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ รถ สีบรอนซ์เงินเดี๋ยวนี้ผมว่าผมดูแล้วมันสวยกว่าเดิมนะเพราะว่าเฉดสีรถเนี่ยผมว่ามันดูแบบ ไม่เหมือนรถรุ่นเก่าๆสักปีสองพันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดูแบบแก่ๆไปหน่อยนะแต่ตัวนี้โอเคเลย ล้อตัวนี้มีล้อแต่งมานะครับไม่ใช่ล้อเดิมตัวนี้เป็นยางปีสิบแปดด้วยเป็นยาง Continental นะครับเป็นยางเดี๋ยวนะ อ่ะใช่ยางปีสิบแปดตัวนี้ล้ออยู่ไซส์ สองศูนย์ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นล้อแต่งนะครับนี่แล้วเป็นยางใหม่ปีสิบแปดยางนี่เหลืออีกเยอะเลยนะครับใครซื้อคันนี้ไปก็สบายๆนะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วนะ กระจกมองข้างอ่ากระจกมองข้างมี blind spot ไหมไม่มีหรอกครับปีศูนย์เจ็ดนะฮะตรงนี้เป็นก็กระจกมองข้างตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถดีนะครับผมว่าดูมีมิติมากขึ้นแล้วอย่างที่ผมบอกใน อี พี ที่แล้วนะครับ Mini Cooper เนี่ยตรงนี้ เขาจะเป็นโครเมียมรอบคันเลยนะครับเป็นคิ้วยางนะครับโครเมียมรอบคันเลย อ่า ตัวนี้ก็มี panoramic sunroof ด้วยนะทุกคน นี่นี่ครับ panoramic sunroof หลังคาดำ ตัวนี้ไม่ S แต่มี sunroof นะนี่ ก็ คิ้วอะไรเงี้ยซุ้มล้ออย่างเงี้ยนะครับก็ด้านๆนะครับเป็นสีด้าน สวยนะ คันนี้สวยนะ ผมว่ารูปลักษณ์เขาเหมือนกับตัว S ที่ผมรีวิวไปนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแค่ว่าออปชันภายในกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อ่า ตัวตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมีโลโก้มินิอยู่ด้วยนะ ข้างในเลยนะครับ ตัวนี้ตัวไฟเขาก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันนะ ตัวนู้นน่ะ ตัว S ที่ผมเคยรีวิวไปมันจะเป็น minor change นะครับ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย จะไม่มี <coughs> เซ็นเซอร์รอบคันทั้งสิ้นเลยคันนี้นะครับ จะไม่มี Parktronic sensor เลย ด้านล่างก็จะเป็นท่อนะครับ แต่คันนี้ผมติดกล้องถอยมานะ คันนี้มีกล้องถอยนะครับ ติดกล้องถอยมา แล้วก็ด้านล่างพื้นที่เก็บสัมภาระก็เหมือนกันเด๊ะๆนะครับ ไม่ต่างอะไรกันเลย พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับเหมือนกันแล้วก็พับเบาะได้อีกด้วยนะ นี่พับพับลงไปได้เลยนะ แล้วตัวนี้ก็สามารถดึงออกได้ด้วยนะครับปึ๊บนี่ดึงออกได้นะฮะใครมีแบบสัมภาระเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงออกได้เลย แต่ว่าใส่ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูinterior ภายในดีกว่านะครับ ว่าเขาจะแตกต่างจากตัว S อย่างไร แล้วตัวนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ด ทันสมัยไหมน่าใช้ไหมนะไปเอาแล้วทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งใน interior ของไอ้มินินะครับ หนึ่งจุดหก คันนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถก่อนนะอ่ะหุ้ยเครื่องโคตรนิ่มเลยอะนิ่งมาก กระจกก็เป็น frameless นะครับ นี่กระจกเป็น frameless ไร้ขอบ ด้านบนก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ ตรงนี้มีม่านไหมเออ มีม่านนะครับ ปิดได้นะครับ มีม่านปิดได้ look through นะทุกคน นี่ look through สองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ม่านเปิดปิดเองนะครับ ใช้มือไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ อ่าปึ๊บโอเคนะตัวนี้ก็สามารถเปิดซันรูฟได้นะครับ ก็เปิดได้เฉพาะข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็เปิดไม่ได้ อ่าโอเค ตัวนี้ก็โอ้โหผมดูแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันหลาย ๆ รุ่นนะครับ เหมือนเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็จะมีคล้าย ๆ แบบอ่าเครื่องบินอ่ะ เหมือนแบบที่ตัวปิดเครื่องบินอ่ะนะเหมือนนั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์อะไรประมาณนี้ ตัวนี้ไม่มีพวงมาลัย multifunction นะครับ ไม่มีพวงมาลัย multifunction แต่มี paddle shift มา อ่าไม่ใช่มี paddle shift มาให้ พวงมาลัยก็มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Mini Cooper ฉันไม่มีความหมาย นี่ แล้วก็หน้าปัดไมล์ตรงนี้ก็จะมีแค่วัดรอบอย่างเดียวนะทุกคน ตัวนี้เข็มไมล์เราดูตรงนี้เอานะครับ เราดูตรงนี้เอานะครับ เข็มไมล์แล้วก็เราจะดูเป็นกิโลเมตรเนี่ยก็คือตรงนี้ดูได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีดิจิตอลตรงกลางด้วย คันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้วิ่งน้อย วิ่งเพียงแค่แสนสองเองอะรถปี ศูนย์เจ็ด แล้วตัวนี้นะครับทุกคนเขาเปลี่ยนเป็นอของเดิมเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นจอนะครับตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนมาเป็นจอ Android ด้วยนะอันนี้ไม่ใช่จอแบบธรรมดาเลยนะตัวนี้เป็นเปลี่ยนมาเป็น Android ด้วยนะครับก็มีมี Navigation นะครับมี Bluetooth Audio นะฮะสามารถลิงก์ Bluetooth ได้นะครับแล้วก็เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับจาก Play Store ได้เลยนะตัวนี้ก็มี Google Chrome มี Google Map นะครับมี JOOX นี่ Play Store เราโหลดตรงนี้ได้นะครับสามารถโหลด YouTube ได้เลยตัวนี้ก็ลิงก์ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเข้าดูหน่อย อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเอ่อเหมือนเป็นแบบแท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งเลยนะทุกคนก็มาอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายดีนะผมว่าอ่าก็เป็น Google แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิด YouTube ดีกว่า
น่าต้องเชื่อมต่อเน็ตก่อน
นี่มีมีมีเชื่อมต่อเน็ตแล้วตัวนี้เนี่ยเห็นไหมก็ลากลงมานะครับก็ดูอ๋อตัวนี้เป็นเน็ตของอะไรเนี่ยของใครก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อเน็ตก่อนเชื่อมต่อปึ๊บตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์ก็ได้จาก Hotspot จากโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ก็มีอะไรบ้างอ่ะมีแอปพลิเคชันมีก็ทุกอย่างนะครับในใครใครเคยใช้มือถือ Android อยู่นะครับก็จะรู้นะครับว่าไอคอนพวกนี้มันดูง่ายนะครับมันก็เหมือน Android เครื่องหนึ่งเลยเหมือนมี Samsung เหมือน Oppo อะไรเงี้ยนะครับเครื่องหนึ่งเลยนะตัวนี้ฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ
นี่
slash love song Thailand and Music Award
นะตัวเกียร์ ตัวเกียร์ก็ ยาวดีนะ
กรรมสิทธิ์และการถือครองที่ดินเพื่อประเทศ
เดี๋ยวผมขอปิดก่อนโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็ดันสุดปรับไปทางซ้ายนะครับก็ปรับขึ้นลงได้เลยนะฮะก็จะเป็น manual นะครับหรือว่าเราจะใช้ paddle shift ตรงนี้ก็ได้นะอ่าใช้ paddle shift ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ตัวนี้ก็เราสามารถปรับกดได้นะครับปรับกดพวกหน้าจอตรงนี้ได้ Radio
กำหนดมาตรการเพื่อให้เกิด
อ่าแล้วก็หมุนเบาเสียงได้นะครับแอร์เป็นแอร์ auto ด้วยนะทุกคนตัวนี้เป็นแอร์ auto แล้วก็แต่ว่าไม่ได้ปรับอุณหภูมิซ้ายขวานะเป็นเป็นเป็นโซนเดียวทั้งหมดเป็นหนึ่งโซนทั้งหมดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปรับสักยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศากันแล้วกันโอเคนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นปรับเกี่ยวกับพวกไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็กระจกเราก็จะกดตรงนี้ นี่นะครับกระจกเราจะกดตรงนี้แล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกกระจกข้างเนี่ยก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะทุกคนอ่าเบรกมือก็อยู่นี่เลย เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้อยากจะรู้ว่ามันน่าจริงๆแล้วมันน่าจะ body เท่ากันกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ body น่าจะเท่ากันเดี๋ยวผมขอปรับหน่อยแล้วกัน นะครับว่าผมจะแบบ เข้าไปนั่งข้างหลัง โอเค แต่คันนี้ผมเคยขับไปนครสวรรค์มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ขับดีนะครับแล้วก็เรื่องช่วงเรื่องของช่วงล่างเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับไม่แตกต่างอะไรจากจากตัว S สักเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องของความแรงเนี่ยแตกต่างกันอยู่พอสมควรแต่ว่าประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นเบาะ หนังนะครับทุกคนอ่าเป็นเบาะหนังนั่งสบายอยู่ใช้ได้ แต่เนี่ยแต่ตัวเนี้ยไม่มีที่พักแขนเห็นไหมไม่มีที่พักแขนตรงเนี้ยมันก็เลยดูแบบขับแล้วมันก็น่าจะมีอ่ะมันน่าจะมีที่พักแขนมาให้นะแต่มันไม่มีมาให้ นี่มีอะไรมีช่อง power outlet แล้วก็ พอร์ต ยู เอส บี หนึ่งพอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย แต่กว้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่า ไหนขอดูหน่อยสิอันนี้สำเนา นี่สำเนารถนะทุกคนตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก แหละที่ผมบอกนะครับ ปีศูนย์เจ็ด ขอดูเจ้าของเก่าหน่อยดีกว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นใครนะ เจ้าของเก่า โอ้เกิดปีหนึ่งแปดเลยนะทุกคนตัวนี้ก็ มีอายุแล้วแหละก็น่าจะราวๆสี่สิบห้าสิบแล้วแหละนะครับเจ้าของเก่าอายุประมาณห้าสิบแล้วก็โอ้โห พูดเป็นเล่นคันนี้เนี่ยต่อภาษีปีละแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ทุกคน ต่อเป็นมอไซค์เลย
บิ๊กไบค์ไอ
เออต่อเป็นมอไซค์เลยนะครับตัวนี้โอ้โหต่อภาษีถูกมากอ่ะ เฮ้ยคันนี้ต่อภาษีถูกมาก คันนี้เป็นรถ อ่านำเข้านะครับจดแบบสามสิบสองใครอยากรู้ว่าคันนี้เป็นรถศูนย์ไหมคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับจดแบบสามสิบสองต่อภาษีปีละแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะเดี๋ยวเราไปดู interior ด้านหลังดีกว่านะครับว่าเขาจะมีอะไรให้มาบ้างแล้วก็ นั่งสบายหรือเปล่า เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ผู้โดยสารตอนที่สองดีกว่านะครับว่าเขาจะนั่งเป็นอย่างไรนะตัวนี้ก็เปิดทีเดียวแล้วก็ดันออกมาสุดนะครับเนี่ยเวลาเวลาเราพับเบาะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่เวลาพับเบาะก็เป็นแบบนี้เลยก็เรียบๆเลยแล้วเดี๋ยวผมจะดึงเบาะขึ้นมาก่อน โอเค อึบ อย่างที่ผมเคยบอกไปใน อี พี ที่แล้วนะครับสำหรับ Mini Cooper อ่า ขึ้นฝั่งไหนให้พับเบาะฝั่งนั้นนะครับไม่ต้องว่าใส่ จะขึ้นฝั่งนู้นจะขึ้นฝั่งนี้มาพับเบาะฝั่งนี้ มันก็จะเข้าลำบากนั่นเอง ขึ้นขึ้นฝั่งไหนให้พับเบาะฝั่งนั้นนี่นะครับมันจะเข้าง่าย แต่จริงๆการพับเบาะของเขาเนี่ยมันง่ายนะทุกคน ไม่ยากเลย ปึ๊บดูดิ แล้วทีแรกอะที่ผมบอกว่า อี พี เก่าอะ อี พี อี พี ที่แล้วที่ผมบอกว่าโหยนั่งแล้วมันน่ากลัวดูดิ มันนั่งสบายจะตาย แล้วมันคือมันเป็นรถเล็กทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอยากจะซื้อรถเล็กๆสักคันหนึ่งราคาอย่างเงี้ยหกแสนกว่าบาท จะซื้อสักคันหนึ่งนะก็ คือมันเป็นรถเล็กอยู่แล้วเราไม่ต้องไป อยากจะแบบโอ้ยเล็กมากเลยคนหลังนั่งไม่ได้เอ้าก็คุณซื้อรถเล็กๆคุณอยากได้รถเล็กๆใช่ไหมแต่คันนี้มันนั่งได้นะของผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมันนั่งได้แล้วก็มันไม่อึดอัดด้วยผมบอกให้แต่มันก็คือมันคืออารมณ์ของของรถเล็กนั่นแหละนะเพราะว่ามันเนี่ยมันมีซันรูฟมันมีซันรูฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ไอตัว กระจกด้านข้างเนี่ยเขาค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็โอเคนั่งได้แต่ว่า จะบอกว่านั่งสบายไหมมันก็ไม่ได้แบบสบายแบบเวอร์ๆนะทุกคนมันก็จะแบบ นั่งไปสักอ่า สองร้อยกิโลเนี่ยผมว่านั่งได้ยาวๆนะครับสองร้อยกิโลถ้าเกิดนานกว่านั้นนี่ก็อาจจะแบบ เอ้ยคนขับขยับให้กูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้แบบได้ยืดขาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าระดับสองร้อยโลหรือว่าใช้งานในเมืองผมบอกเลยนะว่าตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนั่งสี่คนนะ Mini Cooper นั่งได้แค่สี่คนนะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคากันดีกว่าครับ เอาละทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดสำหรับ Mini Cooper หนึ่งจุดหก สองพันเจ็ด ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะครับทุกคนคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก แต่ไม่ใช่เทอร์โบนะก็เขาให้กำลังแรงม้ามาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฮ้ยหนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านะครับในที่ หกพัน หกพัน รอบต่อนาทีนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นเกียร์หก speed Tiptronic ด้วยก็ สำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับก็อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยซื้อกับรถกับผมนะฮะมีประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่องเกียร์สองปีเต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ถูกใจนะฮะก็อย่าลืมเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ทักมาคุยทักมาถามกันได้นะครับว่ารถเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคนแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ